สวัสดีค่ะเด็กๆคะพบกับบทเรียนออนไลน์กับคุณครูกิ๊กอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูกิ๊กสอนน้องเรื่องอะไร น้องจำได้ไหมคะลูก ใช่ค่ะ คุณครูกิ๊กสอนน้องเรื่องโรงเรียนของเรา ใครตอบได้เมื่อกี้เก่งมากเลยค่ะอาเด็กนั่งตัวตรง หลังตึง นั่งตัวตรงนะคะ และตั้งใจเรียนนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูกิ๊กสอนน้องเรื่องโรงเรียนของเรา ซึ่งครูกิ๊กได้สอนน้องไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าน้องอยู่โรงเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไร เด็กๆจำชื่อได้ไหมคะ ไหนใครจำได้บอกคุณครูกิ๊กดังๆนะคะ ใช่ค่ะเก่งมาก เด็กๆเรียนอยู่โรงเรียนเทศบาล วัดศาลามีชัย น้องเรียนอยู่อนุบาลหนึ่ง เอ็ม อี พี ห้องคุณครูกิ๊กและ Teacher Timmy ใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูกิ๊กนะคะ มีบทเรียนออนไลน์ เรียนรู้เรื่องพยัญชนะในภาษาไทย เด็กบอกคุณครูกิ๊กได้ไหมคะลูกว่าพยัญชนะในภาษาไทยนั้นมีกี่ตัวคะ ใช่ค่ะลูก พยัญชนะในภาษาไทยมี สี่สิบสี่ ตัวนะคะ เด็กๆจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการออกเสียงนะคะ ในพยัญชนะเด็กๆคนไหนที่พร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว ยกมือขึ้นค่ะ ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง เอามือจับผม จับหู จับไหล่ จับสะเอว จับหัวใจเต้นดุยดุยดุยเก่งมากค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะในภาษาไทยกันเลยค่ะเด็กๆ
การออกเสียงพยัญชนะไทย สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องการออกเสียงพยัญชนะไทย พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว แต่จะมีหลักในการอ่านออกเสียงอย่างไร ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กอไก่ อ่านว่ากอ ขอไข่ อ่านว่าขอ ขอขวด อ่านว่าขอ คอควาย อ่านว่าคอ คอคน อ่านว่าคอ คอระฆัง อ่านว่าคอ งองู อ่านว่างอ จอจาน อ่านว่าจอ ฉอฉิ่ง อ่านว่าฉอ ชอช้าง อ่านว่าชอ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ชอเชอ อ่านว่าชอ ยอหญิง อ่านว่ายอ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตอประตัก อ่านว่าตอ ฐอฐาน อ่านว่าถอ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ นอเณร อ่านว่านอ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตอเต่า อ่านว่าตอ ถอถุง อ่านว่าถอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ธอธง อ่านว่าทอ นอหนู อ่านว่านอ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ปอปลา อ่านว่าปอ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ พอพาน อ่านว่าพอ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ พอสำเภา อ่านว่าพอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ วอแหวน อ่านว่าวอ ศอศาลา อ่านว่าสอ สอฤๅษี อ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่าสอ หอหีบ อ่านว่าหอ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ออ่าง อ่านว่าอ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ
เป็นไงคะลูกเมื่อตะกี้ลูกได้ดูคลิปการฝึกอ่านพยัญชนะในภาษาไทยแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อยู่บ้านฝึกอ่านพยัญชนะในภาษาไทยกับผู้ปกครองนะคะ แล้วเมื่อโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่ คุณครูจะทบทวนบทเรียนทุกอย่างให้กับเด็กๆซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเด็กๆอยู่บ้านไม่ดื้อนะคะ ทราบไหมคะว่าไม่ดื้อต้องทำอย่างไร เด็กดีไม่ดื้อ เด็กดื้อไม่ดีนะคะ เด็กๆ เด็กๆเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เชื่อฟังในเรื่องอะไรบ้างนะคะ เช่น น้องก็ต้องเชื่อฟังนะคะ และก็ไม่ดื้อทานอยู่บ้านทานข้าวเช้าเที่ยง และก็เย็นนะคะ ดื่มนมนะคะ ทุกวันรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็เชื่อช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่เมื่ออยู่บ้าน ให้ช่วยเหลือในกิจกรรมที่น้องสามารถทำได้นะคะ เช่นพับผ้าช่วยเลี้ยงน้อง ถ้าใครมีน้องนะคะ รดน้ำต้นไม้ ให้อาหารสัตว์นะคะ แต่สิ่งกิจกรรมที่ยากๆ น้องยังทำไม่ได้ น้องก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะเรียกว่าเด็กๆเป็นเด็กดีนะคะ ลูก เป็นเด็กดีก่อนจะเป็นคนเก่ง เมื่อไหร่ที่น้องเป็นเด็กดี น้องก็จะเป็นคนเก่งตามมานะคะ สำหรับวันนี้นะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากคุณครูกิ๊กขอให้เด็กๆปลอดภัยขอให้ผู้ปกครองทุกท่านปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะจะไปไหนอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยน้ำสะอาดหรือเจลตลอดนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กขอลาไปก่อนพบกับคุณครูกิ๊กได้ใหม่ในคลิปหน้าจะสอนบทเรียนออนไลน์เรื่องอะไรนั้นเด็กๆติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย